สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือว่าเป็นปีดีสำหรับประเทศไทยและประเทศจีนอีกปีหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ สืบเนื่องจากครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีน ผู้นำของสองประเทศยืนยันกันอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วนะคะว่าจะจับมือร่วมกันปราบปรามอาชญากรรมในทุกรูปแบบ ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดเรามาดูข้อมูลค่ะ เราจะพบว่าจีนถือเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาต่อเนื่องยาวนานหลายปี แต่ในขณะเดียวกันคำถามก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะว่าแล้วการลงทุนของจีนในประเทศไทย เราเจอปัญหาทุนจีนสีเทาเป็นจำนวนมาก ถ้าเกิดจะเดินหน้าในการแก้ไขควรต้องทำอย่างไร แล้วนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเชิญชวนให้นักลงทุนของจีนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น รัฐบาลควรจะมีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนแบบไหน วันนี้ค่ะถือเป็นเทปพิเศษที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกันกับรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีน ท่านดอกเตอร์ไพจิตร วิบูลย์ธนสาร รายละเอียดของการพูดคุยเป็นอย่างไร ติดตามได้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ เบื้องต้นอยากจะให้อาจารย์มองภาพแล้วฉายภาพให้เราได้เห็นหน่อย เรื่องการลงทุนของจีนในประเทศไทย ทั้งการลงทุนของรัฐบาลจีนเนาะรัฐวิสาหกิจรวมถึงเอกชน
สวัสดีคุณณัฐและก็แฟนๆรายการทุกท่านนะคือคือถ้าเรามองภาพของความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยจีนเนี่ยนะ
ค่ะ
จีนในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับถือเป็นเบอร์หนึ่งนะกับประเทศไทย
ค่ะ
นะเรานึกถึงนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวจีนนะก็เข้ามาเที่ยวไทยเป็นลำดับต้นๆนะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราเคยทำสถิตินะแตะเกือบเกือบสิบเอ็ดล้านคนต่อปีในยุคก่อนโควิดนะฮะแล้วตอนนี้หลายคนก็บอกว่าอยากเห็นตัวเลขหลังนั้นกลับมานะครับในมิติเรื่องการค้าจีนก็เป็นคู่ค้าเบอร์หนึ่งนะของประเทศไทย
ค่ะ อ่า
นะครับตลอดมาถึงวันนี้ปีที่สิบสองแล้วและผมเชื่อว่าปีนี้ก็จะเป็นคู่ค้าเบอร์หนึ่งของไทยอยู่ต่อไปนะครับในมิติด้านการลงทุนนะในห้วง สี่ห้า ปีหลังเราเห็นการลงทุนของจีนนะแซงหน้านานาประเทศในประเทศไทยแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทั้งในมิติเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพในเชิงปริมาณแน่นอนนะครับจำนวนธุรกิจเหล่านี้นะเข้ามาลงทุนในบ้านเราเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ขยายตัวในอัตราเร่งนะครับขณะเดียวกันเนี่ยในเชิงคุณภาพ นะมันเป็นธุรกิจที่เป็นลักษณะ มิติเชิงคุณภาพ ธุรกิจที่มีอนาคตนะในสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นมีสัดส่วนของธุรกิจที่ยกตัวอย่างเช่น รถ อี วี
ค่ะ
นะเทคโนโลยีพวกไฮเทคพวกนี้จะเข้ามานะครับในบ้านเราเพิ่มมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการปรับโครงสร้างการผลิตของบ้านเราให้มีความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
บอกได้ไหมคะว่าจีนมีสัดส่วนช่วยทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเติบโตได้แค่ไหน
ถ้าเราผมประเมินเนี่ยผมคิดว่าเอาตัวเลขกลมๆจากมิติเรื่องของ การท่องเที่ยวถ้าการท่องเที่ยวก็ตีสักประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
การค้าก็ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะการลงทุนก็ตีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราดูเฉลี่ยๆเนี่ย นะ มิติต่อบทบาทในสามภาคเศรษฐกิจสำคัญ
ค่ะ
นะการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนเนี่ยก็เรากำลังพูดถึงประมาณระดับเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อื
นะ
ม
ที่จีนมีบทบาท
ค่ะ
ต่อ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยในสามในสามภาคดังกล่าว
ค่ะอาจารย์คะแล้วการลงทุนของจีนที่มาลงทุนในไทยแยกเป็นรัฐวิสาหกิจกับเอกชนสัดส่วนเป็นยังไงบ้าง
ครับ ในยุคแรกเนี่ยเราเป็นรัฐวิสาหกิจเข้ามาเยอะ
ค่ะ
แต่ในห้วงหลังเนี่ยเนื่องจากเอกชนของจีนเนี่ยมันเติบใหญ่มากขึ้น
อ่า
มีความพร้อมมากขึ้น นะครับเขาก็พยายามสนับสนุนส่งเสริมให้เอกชนเหล่านั้นนะก้าวออกไปสู่ตลาดต่างประเทศ นะเราจึงเห็นสัดส่วนของธุรกิจ นะที่เป็นเอกชน
ค่ะ
นะครับที่ออกมาลงทุนในประเทศไทยนะเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว นะกลายว่ารัฐวิสาหกิจกลายเป็นส่วนน้อยอะนะครับทุกวันนี้เราจะเห็นเอกชนเข้ามาในทุกรูปแบบ
อา ค่ะ
นะเข้ามาตั้งร้านเปิดขายขายแฟรนไชส์มาลงทุนนะผลิตสินค้าใช้ไทยเป็นฐานการผลิตนะเพื่อตลาดอาเซียนเผลอๆส่งไปยังตลาดนานาประเทศนะที่ไกลออกไป
ค่ะอาจารย์ ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์มองว่าจีนมีความสำคัญ แค่ไหนกับการที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวของจีนจะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย
ถ้าเรามองจากมิติในเชิงภูมิศาสตร์ที่เราอยู่ใกล้กับจีนนะมิติในเชิงของประชากรศาสตร์นะที่เรา ใกล้ชิดเป็นเหมือนเป็นเหมือนญาติพี่น้องกัน
ค่ะ
นะตลอดหลายปีที่ผ่านมารวมทั้งความร่วมมือด้านเศรษฐกิจที่เราคุยไปในช่วงแรกเนี่ย ผมคิดว่าจีนมีความสำคัญมากต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของบ้านเราในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับรวมทั้งเป็นมีศักยภาพที่จะเป็นรากฐานสำคัญสำหรับ การเติบโตของเศรษฐกิจไทย นะในระยะยาว นะครับ เรามองในมิติการท่องเที่ยวอ่ะคนไปเที่ยวอ่ะไม่อยากไปเที่ยวไกล
อา
เที่ยวไกลมันเสียค่าใช้จ่ายเสียเวลานะบางที
ค่ะ
time zone ก็แตกต่างกันเที่ยวแล้วก็เหนื่อยแต่เอ๊ะเรากับจีน
ใช่
time zone ต่างกันแค่ชั่วโมงเดียว
ค่ะ
บิน สามสี่ ชั่วโมงถึงกันละหัวเมืองหลักๆนะครับ คนไทยกับคนจีนก็มีจริตมีวัฒนธรรมหลายส่วนที่คล้ายคลึงกันเพราะฉะนั้นไปเที่ยวระหว่างกันมันง่าย นะครับ มิติการค้าพอใกล้กันเนี่ยความได้เปรียบมันเกิด เพราะคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายกับการขนส่งสินค้าโลจิสติกแพง
ค่ะ
ถูกไหมแล้วจีนเป็นตลาดใหญ่มาก และจะใหญ่กว่านี้ในอนาคต
อืม
นะเรากำลังพูดถึงคนสักวันนี้อาจจะอยู่สัก สี่ร้อยห้าสิบ ล้านคนที่เป็นคนชั้นกลาง เรามองไปปี สองพันสามสิบห้า เป้าหมายระยะกลางเขานะเราจะเห็นคนชั้นกลาง แปดร้อย ล้านคน นะขนาดเศรษฐกิจเขาจะไปถึง สามสิบ ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
นะถึงตอนนั้นจีนผมประเมินว่าน่าจะนำเข้าสักประมาณ สี่จุดห้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
เก้า เท่าของขนาดเศรษฐกิจบ้านเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะเกาะเกี่ยว ขยายการส่งออกของเราเข้าสู่ตลาดจีนได้
ค่ะ
นะก็จะทำให้เศรษฐกิจของเราหลังบ้านเนี่ยเติบโตขึ้น ทั้งมิติเรื่องของการจ้างงานการผลิตนะครับการส่งออกรวมทั้งแน่นอนบางส่วนอาจจะได้จากการลงทุน
ค่ะ
นะครับในมิติเรื่องของการลงทุนเนี่ยแน่นอนวันนี้จีนเป็นเป็นเจ้ามือใหญ่แล้วนะครับธุรกิจเขามีขนาดใหญ่เขาได้ตลาดภายในประเทศก็ทำให้ธุรกิจภายในประเทศเขามีความพร้อม รัฐบาลส่งเสริมอีกเขาก็อยากออกตลาดต่างประเทศ แล้วยิ่งเราพูดถึงสงครามการค้านะที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
นะก็ยิ่งทำให้ธุรกิจมีความรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องกระจายฐานการผลิตออกไปยังต่างประเทศ
ค่ะ
นะมองมาใกล้บ้านในแถบอาเซียนเนี่ยนะลองไปถามผู้ประกอบการจีนนะประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งนะที่ที่เขาเลือก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อเต็มเนื้อเต็มตัวแต่งหน้าแต่งตาให้พร้อมนะเหล่านี้นะมันก็จะเอื้อทำให้ต้นทุนในการเข้ามาลงทุนนะประกอบกิจการในบ้านเรามันถูก
ค่ะ
นะครับขายกับผู้บริโภคภายในประเทศผู้บริโภคก็ว่าง่ายจ่ายตังค์ถูกลง
อา
นะครับได้สินค้าบริการที่ดีขึ้นทำส่งออกก็แข่งขันดีขึ้นประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ส่งออกแล้วก็ได้รับมูลค่าการส่งออกกลับมานะครับท้ายสุดการจ้างงานก็ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่
ค่ะ
ผลิตเพียงเพียงแค่ตลาดภายในประเทศพอตลาดมันกว้างใหญ่มากขึ้นนะครับไอ้ตัวการจ้างงานมันก็จะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ธุรกิจทำกำไรก็จ่ายนะค่าจ้างแพงขึ้น
ค่ะ
นะครับมันเกิดขึ้นหมดเลย
อา
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
หมายเลขที่ท่านเปิดใช้ถูกนำไปใช้
เสียงจากมิจฉาชีพ ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมด จนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะในเมื่อจีนมีปัญหาเรื่องของการเข้ามาลงทุนในประเทศไทย มีปัญหาจีนเทาเกิดขึ้นแล้วหลายฝ่ายก็มองว่าส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น ในขณะเดียวกันคำถามจึงเกิดขึ้นนะคะว่าแบบนี้จีนยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญที่ประเทศไทยอยากจะให้เขาเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวรวมถึงลงทุนในบ้านเราหรือไม่ ถ้าเกิดพูดถึงมุมมองเรื่องการลงทุน ถ้าเราอยากจะดึงให้ทุนจีนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอยู่ต่อไป รัฐบาลควรจะมีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนแบบไหน มาติดตามรายละเอียดกันเพิ่มเติมค่ะ พอพูดถึงการลงทุนของเอกชนจีนในประเทศไทย หลายคนบอกว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้เห็นภาพของจีนเทาเยอะมาก
ครับ
ปัญหาหลักเลยณ
ครับ
เวลานี้เราต้องกังวลใจแค่ไหนกับปัญหานี้
คิดว่าเป็นปัญหาที่ทั้งไทยและจีนกังวลใจอยู่ณขณะนี้ คือทั้งสองประเทศในระดับรัฐบาลนะและผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเขาไม่อยากเห็น
ค่ะ
นะครับลักษณะของการลงทุนที่มันไม่โปร่งใสแบบนี้
อ๋อ
นะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับแน่นอนไทยเราเป็นประเทศรองรับการลงทุนเราก็ไม่อยากเห็น นะครับแล้วอย่าคิดว่ารัฐบาลจีนอยากเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ
ค่ะ
จีนเขากำลังก้าวขึ้นสู่เวทีสากลขึ้นสู่เวทีโลกเขาต้องรักษาภาพลักษณ์สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเนื่องจากเขาจัดระเบียบภายในประเทศจีนก่อน นะครับก็ทำให้ธุรกิจบางส่วนซึ่งอาจจะไม่ค่อยโปร่งใสเป็นสีเทาๆในประเทศจีนเฮ้ยต้องไปหาที่อยู่
ค่ะ
นะครับตอนนี้พอส่วนนี้ มองหาตลาดต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไปเอาใกล้บ้านกับแถบอาเซียน นะครับประเทศไหนที่การบังคับใช้กฎหมาย นะครับไม่ค่อยไม่ค่อยเข้มงวด
อ๋อ
นะครับ จะเรียกว่าการมีส่วนร่วม ของภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนมันเอื้อนะต่อธุรกิจต่างๆเหล่านั้นที่จะเข้ามาแบบเทาๆแบบไม่โปร่งใสเขาก็ไป
ค่ะ ค่ะ
จีนออกไปลงทุนทั่วโลกร้อยกว่าประเทศสองร้อยประเทศทั่วโลกครับนะครับเออทำไมเราไม่เห็น ปัญหาลักษณะคล้ายคลึงกันเกิดขึ้นในประเทศอื่นๆ
ค่ะ
ถูกไหมฮะอันนี้สะท้อนว่าโอ้ปัญหาส่วนหนึ่งมันเป็นปัญหาภายในประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดบอกจีนเทาเราก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยเรามีไทยเทา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นทั้งสองส่วน
ค่ะ
และผมเรียนว่าตอนนี้เนี่ยเวลาจีนเขามองปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ย จีนเขามองไกลนะมากกว่าเรื่องของปัญหาที่มันโทษนะการกระทำที่ผิดกฎหมาย
เขามองไปถึงอะไรอีก
สิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้จีนให้ความสนใจ
ค่ะ อ๋อ
จริยธรรมคุณธรรมในการทำธุรกิจ
ค่ะ
นะเพราะอย่างที่ผมบอกอะประเทศจีนเขาอยากมีภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของชาวโลกเพราะเขาอยากจะเป็นมหาอำนาจนะเบอร์หนึ่งของโลกในอนาคตนะเขาอยากจะมีบทบาทในเวทีสากลที่ทุกคนยอมรับแล้วเรามานั่งนึกสิเอ่อเวลา
ค่ะ ค่ะ
เอ่อจะเรียกว่าเอ่อจีนทำอะไรอะสมัยก่อนอะตอนไม่มีตังค์คนอื่นเขาก็ดูถูกจีนว่าคุณจน
ค่ะ
เฮ้ยพอจีนเติบโตมั่งคั่งมากขึ้นเติบใหญ่มากขึ้นในด้านเศรษฐกิจมีตังค์ออกไปเที่ยวที่อื่นคนก็ยังไม่ค่อยยอมรับ ใช่ไหมลักษณะแบบนี้จีนมองว่ามันไม่ดีนะครับเขาก็อยากให้ให้คนของเขาอะมีศักดิ์ศรีในสายตาของชาวโลกนะเขาอยากให้ธุรกิจของเขาได้รับการยอมรับเพราะไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเชื่อมโยงไปยังสินค้าและบริการ
ค่ะ
คือถ้าภาพลักษณ์ของประเทศจีนมันออกไปดีภาพลักษณ์ของคนจีนมันออกไปดีท้ายที่สุดสินค้าและบริการที่มันสู่สายตาชาวโลกอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะพลอยดีไปด้วย
เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่าย คืออะไรก็ตามปัญหามันต้องเริ่มต้นแก้จากตัวเองเป็นหลัก ถูกไหมอาจารย์อย่างจีนเองก็ต้องแก้ที่พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ถ้าเกิดพูดถึงมุมของการท่องเที่ยว ในขณะที่ประเทศไทยของเรา เราก็ต้องแก้เรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
ครับเพราะฉะนั้นเราเราต้องไม่
อ่า
ไม่มองมิติของปัญหานะเพียงด้านเดียว นะเราต้องปัญหามองปัญหาเชิงซ้อนว่าเฮ้ยเเราจะไปชี้นิ้วบอกไปว่าเป็นปัญหาเป็นเพราะจีนไม่ได้เอ๊ะบางทีเราอาจจะต้องมีอีกนิ้วหนึ่งชี้ตัวเองว่าเฮ้ยการแก้ไขปัญหาลักษณะแบบนี้เนี่ยนะจะต้องเป็นการดำเนินการร่วมกันของทั้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมยังมองว่าการแก้ปัญหาในส่วนของบ้านเราเนี่ย ยากกว่าที่จีน นะอันนี้ผมเรียนตรงๆนะเพราะว่าที่จีนเขาทำอะไรเนี่ยนะขอให้เราแจ้งก็นะไปแจ้งสถานทูตก็ได้นะสถานทูตพร้อมจะร่วมมือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเพื่อจะดำเนินการเหล่านั้น แล้วคนจีนเนี่ยเขากลัวมากที่เขาจะต้องถูกจับถูกดำเนินคดีและส่งกลับประเทศ
อืม
นะลองถ้าคนเหล่านี้กลับไปนะรัฐบาลจีนเล่นงานแหลกเลยเพราะคุณทำให้ประเทศชาติโดยรวมเสียหาย
ค่ะ
นะทำให้ประชาชนของเขามีภาพลักษณ์ที่เสื่อมเสีย นะครับ
เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าณเวลานี้เนี่ยก็มีความพยายามจากทั้งรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนในการที่จะแก้ไขปัญหาจีนเทาที่เข้ามาในประเทศไทย เพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะอาจารย์คือก่อนหน้านี้ก็พูดถึงเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญพูดถึงบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
แล้วก็อย่างล่าสุดที่รุนแรงมากๆก็คือกรณีของตึกสตงถล่ม
ครับ
ที่มีทุนจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ จีนจีนอยากเห็นเอ่อเรียกว่าการ พัฒนาความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจระหว่างกันในหลากหลายมิติเนี่ยด้านด้านการค้าการท่องเที่ยวการลงทุนที่มันราบรื่น
ค่ะ
นะมันเติบโตอย่างมีเสถียรภาพเพราะนั่นสะท้อนถึงความสัมพันธ์ในภาพใหญ่ นะครับอย่างปีนี้ก็เป็นปีครบรอบห้าสิบปีความสัมพันธ์ไทยจีนเพราะฉะนั้นจีนไม่ได้มองแค่ห้าสิบปีจีนเขามองอะไรเขามองออกไปอีกเอ่อเป็นพันปีนะของความร่วมมือ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็อยากเห็นความร่วมมือเหล่านี้มันแนบแน่นมันขยายวงกว้างมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในมิติเชิงคุณภาพนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจีนพร้อมจะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลไทย
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะสุดท้ายเลยแล้วกันรัฐบาลควรจะมีนโยบายอะไรออกมาหรือเปล่าที่จะส่งเสริมการลงทุนทั้งนักลงทุนจีนมาลงทุนในประเทศไทยรวมถึงนักลงทุนไทยจะลงทุนหรือทำการค้าในประเทศจีน
นะได้ ในส่วนของการผลักดันธุรกิจให้ออกไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะผมพยายามเรียกร้องมาหลายปีแล้วว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความเป็นระหว่างประเทศสูง
ค่ะ
เราค้าขายระหว่างประเทศสูงเราลงทุนนะระหว่างประเทศมากแต่ผมคิดว่ารัฐบาลในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยให้ความสำคัญกับการลงทุนของต่างประเทศที่เข้ามาในประเทศไทยเป็นหลัก นะโดยไม่ได้มองว่าจริงแล้วธุรกิจที่มีความพร้อม นะเขาอาจจะได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐให้ออกไปลงทุนในต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับไปใช้ทรัพยากรในต่างประเทศ
อา
ไปเอาประโยชน์จากตลาดในภูมิภาคที่อยู่ใกล้เคียง นะครับ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายกฎระเบียบซึ่งแต่ละประเทศมันมีจะจะมีระดับที่แตกต่างกันตรงนี้นะมันจะทำให้ธุรกิจของเราที่อยู่ในประเทศเนี่ย มีการกระจายตัวความเสี่ยง นะครับคือถ้าเราอยู่เฉพาะภูมิภาคหนึ่งในประเทศหนึ่งความสามารถในการแข่งขันเราก็อยู่ตรงนี้เราก็คิดว่าเราเก่งในภูมิภาคนี้แต่เราไม่รู้ว่าดีคืนดีจะมีธุรกิจต่างชาติเข้ามานะแล้วมาแข่งขันเราได้แต่การที่เราไปอยู่ไปสัมผัสอยู่ในเวทีโลกเราจะรู้ว่าที่นั่นมีอะไรมีเกิดการพัฒนาอะไร
ค่ะ
ที่ไหนมีอะไรดีเราก็ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรต่างๆเหล่านั้น คือเราต้องมองว่าทรัพยากร นะครับ มนุษย์แรงงานต่างๆนะ รวมทั้ง กฎหมายกฎระเบียบต่างๆเนี่ย มัน มันเป็นสิ่งที่เรานะ ควรพยายามเข้าถึง
ค่ะ
และใช้ประโยชน์ ในทั่วโลกเลย
ค่ะ
ไม่ใช่แต่เฉพาะในประเทศไทย นะครับผมพูดเสมอแม้กระทั่งด้านการเกษตร ถึงแม้เราจะเก่งเป็นครัวของโลกแต่เราไม่จำเป็นต้องผลิต อาหารทุกประเภทที่เมืองไทย เราอาจจะเคลื่อนย้าย สมมติว่าต่อไปนะปลูกข้าวนะไปปลูกที่ต่างประเทศก็ได้
ค่ะ
นะไปปลูกพืชผักผลไม้อะไรบางอย่างที่ประเทศอื่นที่มันมีสภาพอากาศดินนะ
เหมาะสมและเอื้ออำนวย
สอดรับกับ ตูเราก็ใช้ตรงนั้นผลผลิตตรงนั้นนะออกมาแปรรูปแล้วก็ส่งเข้าสู่ตลาดในภูมิภาคแถบนั้นครับ
ค่ะและอาจารย์อยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายอีกไหมคะสำหรับทั้งนักลงทุนสำหรับทั้งรัฐบาล
ครับ
สำหรับประชาชนด้วย
ผมคิดว่าในกรณีของตลาดต่างประเทศเนี่ยนะเราอาจจะ ต้องพยายามผลักดันให้ผู้ประกอบการไทยนะ ก้าวออกไปสู่ตลาดต่างประเทศในระดับที่สูงขึ้น โดยเฉพาะยิ่งในกรณีของจีนเนี่ยนะครับเราต้องมียุทธศาสตร์แล้วก็การดำเนินการให้เกิดเป็นรูปธรรมในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยออกไปบุกตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งตลาดจีนนะครับแล้วผมเชื่อว่าด้วยตลาดจีนที่มันเติบใหญ่และความสามารถในด้านการแข่งขันที่เราดีขึ้นโดยส่วนหนึ่งได้จากการส่งเสริมจากภาครัฐและก็ความแข็งแกร่งจากภาคเอกชนที่มีอยู่เนี่ยมันจะทำให้ท้ายที่สุดนะทำให้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันเติบโตอย่างมีเสถียรภาพนะในระยะยาว ก็ก็เป็นกำลังใจให้บางอย่างอาจจะเป็นปัญหาที่มีความท้าทายนะครับแต่เราก็ต้องเดินหน้าแก้มันไปนะครับเ เราก็จะได้ว่าง่ายเหมือนกับการเดินทางไกลที่ต้องเริ่มนะจากก้าวแรกเสมอ นะครับถึงวันนั้นเนี่ยเราลูกหลานเราไปไม่ถึงฝั่งฝันลูกหลานเราก็ยังไปถึงฝั่งฝันก็เป็นการสร้างนะอนาคตที่สดใสไว้ให้ ลูกหลานและอนุชนรุ่นหลังของเรา ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ